สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนทำเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยกะทิสดนะครับทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้าน ส่วนผสมก็ไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยให้เรานำลำไยมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เด็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาด เสร็จปุ๊บเราก็จะคว้านเอาเม็ดออกนะครับ ด้วยการใช้ช้อนสั้นนี่แหละครับ ใช้ช้อนเปิดตรงขั้วนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเห็นตรงขั้วเม็ดนะครับ เราก็ใช้ช้อนแค่ดันๆตรงขั้วนี้ให้หลุดออกจากเนื้อแค่นั้นเองครับ เท่านี้ก็ นำเม็ดออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็แกะเปลือกออก เรียบร้อยครับ ทำจนครบเลยครับ ตอนนี้เราก็แกะมาจนครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำตัว ข้าวเหนียวเปียกกันเลยครับ มาถึงขั้นตอนการทำข้าวเหนียวเปียกนะครับ ให้เราเตรียมกระทะแล้วก็เติมน้ำลงไป หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นใช้ไฟกลางครับ พอน้ำเริ่มมีความร้อนขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยใบเตยสามใบนะครับ จากนั้นให้เราเตรียมข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ นี่เป็นข้าวใหม่นะครับ ผมล้างทำความสะอาดจนน้ำใสสะอาดดีแล้ว ผมล้างประมาณสี่น้ำนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ คนไม่หยุดนะครับ จนกว่าข้าวของเราจะสุกแล้วก็ใสดีเลยนะ พอเรากวนมาได้สักห้านาทีแล้วก็ตัวน้ำแป้งก็จะเป็นข้นหนืดอย่างนี้ครับ น้ำจะข้นหนืดเหมือนแป้งนะครับ แล้วก็กวนต่อไปครับ จนกว่าข้าวของเราจะสุกแล้วก็ใสดีเลยนะ ตอนนี้ผมก็กวนข้าวมาเป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะครับ ข้าวของเราก็เริ่มจะพองตัวนิดหน่อย เราก็จะกวนต่อไปจนสุกแล้วก็ใสเลยนะครับ ให้เราเบาเป็นไฟอ่อนครับ ตอนนี้ผมก็กวนมาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ข้าวของเราก็สุกแล้วครับ เวลาสุกก็จะเป็นใสๆนะครับ เราไม่ต้องรอจนข้าวเราบานมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อย ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ น้ำตาลที่เราเตรียมไว้ครับ น้ำตาลทรายขาว สองร้อยยี่สิบ กรัม จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายเลยครับ จากนั้นให้เราเติมเนื้อลำไยลงไป สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่กวนนานนะครับ เราจะกวนแค่พอลำไยส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำน้ำกะทิราดตัวข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราก็ไม่ยากครับ ใส่หัวกะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ เกลือ ครึ่งช้อนชา ใบเตยล้างทำความสะอาดนะครับ สามใบเพิ่มความหอมครับ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้มแค่พอน้ำกะทิของเราเดือดขอบหม้อก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เพื่อกันบูดให้น้ำกะทิอยู่ได้นานนะครับ เราจะต้มไว้เล็กน้อย เดือดขอบหม้อลักษณะนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ปิดไฟเลย เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับจากนั้นเราจะราดด้วยกะทินะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวเหนียวเปียกลำไยกะทิสดของเรา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเลยครับ มีความหอมลำไยหอมกะทิมากๆเลยนะครับ อื้อหือหอมหวานละมุนมากๆเลยครับ มีรสมันของกะทิและมีรสเค็มของเกลือที่เราต้มน้ำกะทิผสมกันไว้นะครับ ทานกับข้าวเหนียวเปียกที่มีความหวานความหอมของลำไยเข้ากันมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวพ่อเอด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ